สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GoPomelo TV อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ 10 เหตุผลนะครับที่จะทำให้เราหลงรัก Google Docs นะครับ ไม่เสียเวลาครับ ไปดูกันเลยครับ เหตุผลแรกครับนี่ครับปึ๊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 บนี่ครับ template มีเต็มไปหมดเลยครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเรียก template นะครับที่ Google Docs ออกมาให้เราเนี่ยใช้ได้เลยนะครับอย่างเช่นว่า template ในการทำ Meeting Note ต่างๆนะครับ report การประชุมสวยงามด้วยครับ เหตุผลที่ 2 ครับ ไปดูเลยครับ ทำงานได้บนทุกอุปกรณ์ครับ เราทำบนPC บนโน้ตบุ๊กก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะไปเปิดบนมือถือได้เปิดบนแท็บเล็ตได้ครับ สะดวกมากเลยครับ เหตุผลข้อที่ 3 ครับโอ้โหทำงานกับหลาย ๆ คนครับอย่างเช่นว่าเราแชร์กับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายครับ ไม่ต้อง save ใส่thumb drive นะครับ แค่กดแชร์ใส่ email เพื่อนไปครับ ได้เลยครับเหตุผลที่ 4 ครับหลายคนน่าจะชอบครับ Edit Real Time ครับ เพื่อนๆ หลายคนที่แชร์เอกสารให้กันนะฮะ สามารถที่จะเข้ามาพิมพ์พร้อมกันได้ครับเซอร์ไพรส์มากเลยตรงนี้นะฮะ เหตุผลข้อที่ 5 ครับ แชท comment ได้ครับ สมมติว่าเอกสารชุดนี้นะครับ เราแชร์กับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนสามารถที่จะมา highlight text ตัวนั้นตัวนี้แล้ว comment บอกว่าโอเคตัวนี้สวยจังตัวนี้ปรับแก้หน่อย อันนี้สุดยอดเลยนะครับ ต่อไปครับเหตุผลข้อที่ 6 ครับ โอ้โหสามารถ save อัตโนมัติครับ ไม่ต้องมีปุ่ม save ต่อไปแล้วครับ ทุกครั้งที่พิมพ์ครับ save ให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเหตุผลข้อที่ 6 ครับทำงานกับไฟล์ Word ได้เลยครับ Word ก็คือแล้ว Microsoft Word นั่นเองครับ เราสามารถที่จะเปิดไฟล์ Word ขึ้นมาได้แล้วสามารถที่ save กลับไปเป็นไฟล์ Word ได้ด้วยนะครับ โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะครับ เหตุผลข้อที่ 7 ครับ นะฮะ สามารถที่จะทำงานบนมือถือนะฮะ สามารถที่จะ search ข้อมูลผม refresh นิดนึงนะครับ refresh หน้าจอนิดนึงนะครับ นี่ครับ สามารถที่จะกดนะฮะ ตรง 3 ปุ่มตรงนี้นะฮะ นะแล้วก็กด search นะครับ แล้วสักพักนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะฮะข้อมูลที่ต้องการเข้ามาได้นะครับ ได้เลยนะฮะอีกทีนึงฮะกด 3 ปุ่มนะ กด research ปุ๊บ พิมพ์สิ่งที่ต้องการเข้าไป เช่นในที่นี้ก็พิมพ์ Golden Gate Image นะครับ เปิดรูปขึ้นมาปุ๊บ เลือกรูป edit นะฮะ insert เข้าไปในเอกสารและทำบนมือถือนะครับทำได้เลยนะครับ โอเค เหตุผลข้อที่ 9แล้วสิโทษทีครับหลงตัวเลขครับแปลว เหตุผลข้อที่ 9 ครับ มี add-on รองรับเยอะครับ คือจริงๆ มีคนที่เขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ให้ support กับตัว Google Docs นะครับ ให้เราใช้ได้เต็มไปหมดเลยครับ เราสามารถไปที่ add-on แล้วดูว่าอันไหนที่เราอยากใช้และ add เข้ามาใช้กับ Google Docs ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ มาดูเหตุผลข้อสุดท้ายกันครับ เหตุผลข้อ 10 ครับ ผมขออนุญาตเปิดเอกสารอีกชุดหนึ่งนะครับ เหตุผลที่ 10 ครับ ไปตรงนี้ครับไฟล์แล้วก็ See Revision History ครับ คือเวลาทำงานใช่ไหมครับทำงานกับเพื่อนหลายคนครับบางทีอาจจะไม่ชอบงานวันนี้ ที่ทำณตอนเช้า เราจะชอบงานของเมื่อวานนะครับ เราสามารถมาดูประวัติย้อนหลังได้นะครับ ว่าณวันนี้เวลานี้เมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างใครทำอะไรไปบ้าง แล้วเราสามารถกด restore version ไปณเวลานั้นได้ เห็นไหมครับโอ้โหมันมีอะไรให้น่าเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงนะครับ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์GoPomelo TV ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ